สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชมรับฟังในช่อง เจตาพารวยเนาะค่ะ ครับขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของเลขล็อกกิ๊กวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊กเพิ่นเข้าไปตัววิ่งบนล่างเนาะค่ะ บน บนแปดล่างเจ็ดเนาะ ของเพิ่นก็เข้าทั้งเจ็ดทั้งแปดอยู่ค่ะ อันนี้ล่างล่างเจ็ดบนแปดแต่ก็ไปเป็น เป็น เป็นล่างเนาะค่ะ ของเลขล็อกกิ๊ก ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะล็อกจิกที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ แนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ มาไปเบิ่งวันที่หนึ่งมิถุนากันค่ะ มิถุนาวันที่หนึ่งเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ สูตรเต็มของเลขล็อกจิกค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาลไทยเลขล็อกจิก วิ่งบนล่างเนาะค่ะ บนเจ็ดล่างแปดค่ะ บนเจ็ดล่างแปด สองตัวหกหาง เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามห้าแปดสามแปด หกแปดค่ะสามตัวสามหางห้าหกเจ็ดหกเจ็ดแปดหนึ่งสามแปดค่ะ เอาเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟ ซี ของเลขล็อกจิกเนาะ แนวทางของรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเอาไปลุ้นกันหยิบจับลอตเตอรี่โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งสุดท้ายแล้ว หยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะ สูตรตัดค่ะนี่เพิ่นตัดมาวิ่งแปดเนาะ สามสามตัวนี่หางเดียวค่ะหกเจ็ดแปด หกแปด เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้าค่ะ วันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เลขล็อกจิกเนาะ คลิปนี้จะมีหาเซียนดังค่ะ โค้งสุดท้าย ที่เจตาจะเอามา วางแนวทางให้เพิ่นเนาะ รัฐบาลไทย จะมีของเลขล็อกจิกเลขมีที่มาค่ะ เลขลับนางฟ้าเซียนหนุ่ม แล้วก็ชอเชษชัยค่ะ หาเซียนดัง นี่จะเป็นของเลขมีที่มาค่ะเลขมีที่มาเพิ่นเข้าไปเนาะค่ะวันที่สิบหก ล่างออกแปดเจ็ดค่ะเลขมีที่มาเพิ่นเข้าเต็มเต็มตรงตรงเนาะยังบ่ได้กลับเลยพี่น้อง ไม่ได้กลับ เข้าถึงสูตรตัดสูตรเต็มของเพิ่นเนาะค่ะ เอฟ ซี เลขมีที่มา จับตามองจองลอตเตอรี่ค่ะ พิจารณาซ่อมเบิงวันที่หนึ่งมิถุนาของเพิ่นเนาะเลขมีที่มาเนาะค่ะ หนึ่งมิถุนาเนาะ ชอบก็จัดเนาะค่ะขัดก็ผ่านพิจารณาเอา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางพิจารณาเอาไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะ ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยค่ะเบิ่ง ซ้อมๆเบิ่งลอตเตอรี่ไว้เอาถ้าชอบของเซียนใดเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มาเบิ่งวันที่หนึ่งมิถุนากันค่ะมิถุนา รัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง วิ่งของเลขมีที่มาเนาะค่ะหกกับเจ็ด แต่เพิ่นเด่นอยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ด สองตัวแปดหางสามหกสี่หกเจ็ดหกแปดหก สามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ สามตัวสามหางเก้าสามหกเก้าสามเจ็ด เก้าสี่เจ็ด วันที่หนึ่งมิถุนาค่ะวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ หยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะค่ะ พิจารณากัน โค้งสุดท้ายเจตาลงให้หาเซียนดังค่ะ สูตรตัดเลขมีที่มาเนาะ รัฐบาลไทยวิ่งเจ็ด สามเจ็ด ตัดออกมา สามตัวหนึ่งหางค่ะเก้าสามเจ็ด เก้า เก้าสามเจ็ดเนาะ สองตัวสามหางค่ะสามเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ด เอาถ้าชอบก็จัดค่ะพี่น้องพิจารณาไว้ไปหยิบจับลอตเตอรี่กันรัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทย แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาหนึ่งมิถุนาเนาะ ไปต่อค่ะ ไปต่อเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าวันที่ อันนี้วันที่หนึ่งเนาะค่ะ วันที่หนึ่งเบิ่งประวัติของเพิ่นก่อน จังเบิ่งกัน จังเบิ่งของวันที่หนึ่งเนาะค่ะ เอาไม้เบิ่งจักน้อยเนาะที่ผ่านมา เดือนหนึ่งก็สองเทื่อเนาะพี่น้อง กว่าจะฮอดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก สิบหกจน จนจะลืม จนจะลืมเนาะ เอาวันที่สิบหกค่ะนี่ ประวัติของเลขลับนางฟ้าเนาะ เพิ่นเข้าไปที่เจ็ดค่ะ วิ่ง เจ็ด สูตรตัดเพิ่นก็วิ่งเข้าค่ะ นี่สูตรตัด เข้าไปที่เจ็ดเป็นล่างเนาะ นี่สูตรเต็มของเพิ่นค่ะ สองตัวไม่มา สองตัวก็มาตัวเดียวเนาะค่ะ มาแค่เจ็ด ล่างรัฐบาลไทยออกแปดเจ็ดค่ะ วันที่สิบหกพฤษภาที่ผ่านมา บนออกสามศูนย์เก้าเนาะ นี่ประวัติของเลขลับนางฟ้าเนาะ นี่ตัวใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะ ตัวใหม่วันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนาค่ะ หนึ่งมิถุนาเนาะ เลขลับนางฟ้า สูตรเต็ม รัฐบาลไทยวิ่งเจ็ดกับสามค่ะ เพิ่นเด่นอยู่ที่เจ็ดเนาะ สองตัวแปดหาง ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่งสาม สี่สามแปดสาม สามตัว หกศูนย์สามหกศูนย์ หกศูนย์สามหกศูนย์สามโอ้ซ้ำเลยพี่น้อง หกศูนย์สามแล้วก็หกศูนย์สามเนาะ สิเป็นหกศูนย์สี่ล่ะค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะ เติมสี่เนาะ หกศูนย์สี่เนาะค่ะ ผิดอีกแล้วเจตา ขออภัยหลายๆหกศูนย์สี่เนาะค่ะ เก้าสี่เจ็ด วันที่หนึ่งมิถุนาเนาะสูตรเต็มเลขลับนางฟ้า แคปหน้าจอค่ะไปมักสูตรเต็มพิจารณาเอา แปดหางเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่กัน สูตรตัด เลขลับนางฟ้ารัฐบาลไทยวิ่งเจ็ดค่ะ ตัดมาสามศูนย์เจ็ดเนาะ หางเดียวสามตัวศูนย์เจ็ดศูนย์สามสามเจ็ด หนึ่งมิถุนาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เลขลับนางฟ้าแคปหน้าจอค่ะรัฐบาลไทยเนาะ พิจารณาซ่อมเบิงอันลอตเตอรี่กันเนาะค่ะ หยิบจับไปเป็นของรัฐบาลไทยเฮา อ่ะ เซียนหนุ่มค่ะเซียนหนุ่มก็หลุดไปเด้อค่ะวันที่สิบหก สิบหกพฤษภาที่ผ่านมาเซียนหนุ่ม สองตัวหนึ่งตัวไม่เดินเนาะค่ะ บ่เข้า สูตรเต็ม ล่างสองเนาะ บ่เข้าค่ะ มา กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะปาตามต่อคือเขาค่ะวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมิถุนาตามต่อ เบิ่งประวัติเพิ่นแล้วก็มาใส่กันจักน้อยเนาะค่ะ วันที่สิบหกพฤษภาที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลุดไป มาพิจารณาใหม่วันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ เซียนหนุ่ม รัฐบาลไทยวิ่ง วิ่งแปดค่ะ วิ่งแปด วิ่งแปดบนล่างแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เขียนมาเนาะ บนล่างนำกันล่ะ สองตัวค่ะสองตัวแปดหาง สองตัวแปดหางหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปด แปดศูนย์แปดสามแปดห้าแปดเจ็ด สามตัวสี่หางเก้าหนึ่งแปดเก้าสามแปดห้าแปดศูนย์ห้าแปดสาม วันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ พิจารณากัน หยิบจับลอตเตอรี่เนาะ หนึ่งมิถุนาลุ้นกันเนาะค่ะกับเซียนหนุ่ม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ สูตรตัดของเพิ่นไทย วิ่ง วิ่งแปด สามตัวหนึ่งหางค่ะเก้าสามแปดสามแปดแปดศูนย์หนึ่งแปด แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เซียนหนุ่มเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นของชอเชษชัยค่ะชอเชษชัยกะเข้าไปสูตร เข้าไปตัวหนึ่งเนาะค่ะ สูตรเต็มเพิ่นวิ่ง วิ่งแปดเนาะ สิบหกที่ผ่านมาเนาะค่ะสิบหกพฤษภาเพิ่นเข้าไปวิ่งแปดล่างเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ ก็เดินอยู่ตัวหนึ่งสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะชอเชษชัย เตรียมแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับช่อเชษชัย เตรียมแคปหน้าจอ สูตรเต็มรัฐบาลไทยของเพิ่นวิ่ง หกวิ่งศูนย์กับหกค่ะ สองตัวหกหางศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า หกแปดหกเจ็ดหกเก้าสามตัวสามหางศูนย์หกแปด สามศูนย์ห้าศูนย์หกเก้า วันที่หนึ่งมิถุนาหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เด้อค่ะพี่น้องพิจารณาซ่อมเนาะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ วิ่งสูตรตัดค่ะ มาเบิ่งวิ่งสูตรตัดกันไทยเนาะวิ่ง วิ่งของเพิ่นชอเชษชัยศูนย์ค่ะ สามตัวหนึ่งหางสามศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สาม แคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อกับชอเชษชัยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ให้โชคดี ในวันที่หนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งมิถุนาให้โชคดีกันทั่วหน้าเนาะ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะเดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยเดินทางไปขอให้มีโชคเนาะค่ะกลับมาก็ขอให้มีชัยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ